ไม่ว่าจะมาแบบไหน เรามั่นใจว่าสามารถรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมั่นคง ด้วยระบบ firewall ที่จะทำหน้าที่กรองข้อมูลที่เข้ามาและออกไปในเครือข่าย ป้องกันการโจมตีจากภายนอกในทุกรูปแบบ ควบคุมสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรภายในเครือข่าย คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป กรมการพัฒนาชุมชนทราบดีว่าข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องปกป้อง เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของบุคคล จนเกิดผลกระทบร้ายแรงต่อเจ้าของข้อมูล ศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน มีการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยใช้ระบบ firewall แอนตี้ไวรัส ระบบตรวจจับการบุกรุก และการเข้ารหัสข้อมูล ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับระบบอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมและให้ความรู้แก่บุคลากร เพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างถูกวิธี และสามารถนำไปถ่ายทอดให้แก่ประชาชนให้เข้าใจ วิธีการป้องกันตัวเองจากการโจมตีในรูปแบบต่างๆ เมื่อภัยคุกคามทางไซเบอร์คือปัญหาสำคัญในยุคดิจิทัล ดังนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน คือการติดอาวุธเพื่อปกป้องคุ้มครองข้อมูลของประชาชน ให้รอดพ้นจากอาชญากรรมไซเบอร์ และใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ตอบรับแผนพัฒนาดิจิทัล ระยะ 5 ปีของกรมการพัฒนาชุมชนต่อไป
พิทักษ์ข้อมูลข่าวสาร งานบริหารปลอดภัย ศูนย์ควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ พช พร้อมใช้ สู่มาตรฐานสากล กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย